เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณรอบวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีขึ้น เพื่อพัฒนาที่ดินบริเวณรอบวัดญาณสังวราราม ให้เป็นแหล่งพัฒนาด้านการเกษตร ให้ราษฎรในพื้นที่สามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้ดียิ่งขึ้น ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินกิจกรรมใน ห้า ด้านประกอบด้วย ด้านการพัฒนาการเกษตรและส่งเสริมอาชีพ ด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ด้านการบริหารจัดการน้ำ ด้านการสาธารณสุขและผู้สูงอายุ และด้านการศาสนาและการศึกษา ในพื้นที่เป้าหมาย สาม ตำบล สอง อำเภอของจังหวัดชลบุรี ได้แก่ ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง ตำบลนาจอมเทียน และตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ ในด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะป่าไม้และสัตว์ป่านั้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระราชดำรัสให้ฟื้นฟูพื้นที่ป่าให้กลับสู่สภาพเดิม เพื่อให้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ดำรงไว้ซึ่งถิ่นที่อยู่อาศัยและที่หลบภัยของสัตว์ป่า และมีพระราชกระแสให้สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่จัดตั้งขึ้น ณ ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ให้ดำเนินการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าสายพันธุ์แท้ และสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ เพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์สัตว์ป่าของไทยและของโลกที่ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว โดยสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงจัดตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันสังกัดกลุ่มงานเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีพื้นที่รับผิดชอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ไร่
กิจกรรมที่ดำเนินการในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงแห่งนี้นะครับ คือหลักๆเลยนะครับจะเป็นการเพาะพันธุ์เพาะเพาะพันธุ์สัตว์ป่าพ่อแม่พันธุ์สายพันธุ์แท้นะครับ เพื่อที่จะ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เพิ่มประชากรสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ เพื่อจะคืนสู่ป่าป่าธรรมชาตินะครับ แล้วก็อีกอีกอีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมการ ดูแลสัตว์ป่าของกลางนะครับกรณีเหมือนมีคดีเกี่ยวกับสัตว์ป่าที่ผู้กระทำผิดเกี่ยวกับสัตว์ป่านะครับเหมือนของกลางที่เป็นสัตว์ป่าเงี้ยก็จะ นำมาดูแลที่สถานีเพาะเลี้ยงแห่งนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการดูแลสัตว์ป่าแก้ไขปัญหาก็เช่นสัตว์ป่าที่ออกไปรบกวนชาวบ้านหรือสัตว์ป่าพลัดหลงนะครับมีชาวบ้านแจ้งแจ้งมาพบเจออย่างนี้ฮะก็สัตว์ป่าพวกนี้ถ้าไม่สามารถปล่อยคืนกลับสู่ธรรมชาติได้เราก็ต้องเอามาเลี้ยงดูในสถานีเพาะเลี้ยงต่อไป
เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณรอบวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชลบุรี ทรงติดตามการดำเนินงานของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุง ซึ่งได้เพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าสายพันธุ์แท้ และสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์จำนวน สิบสี่ ชนิด กว่า สามร้อยหกสิบ ตัว ดูแลสุขภาพสัตว์ป่า และช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ได้รับบาดเจ็บ แก้ไขปัญหาพลัดหลง สัตว์ป่าของกลาง และสัตว์ป่าที่มอบคืนให้แก่ทางราชการจำนวน สิบสอง ชนิด กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว ส่วนมากเป็นสัตว์ป่าขนาดใหญ่ เช่น หมีควาย และหมีหมา และปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติ เพื่อฟื้นฟูประชากรสัตว์ป่า และเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติ ชนิดไก่ฟ้า จำนวนกว่า สี่ร้อย ตัว และชนิดสัตว์กีบ เช่น กวางป่า เนื้อทราย ละอง ละมั่ง กว่า สามสิบ ตัว ปัจจุบันมีสัตว์อยู่ในสถานีจำนวนกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ตัว
สัตว์ป่าที่อยู่ในความดูแลของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าอย่างเงี้ยมีของเรามีทั้งหมด ยี่สิบสอง ชนิดกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนะครับมีทั้งสัตว์ปีกสัตว์ปีกก็จะเป็นพวกไก่ฟ้าหลังขาวหลังเทานะครับไก่ฟ้าพญาลอพวกนี้ฮะแล้วก็สัตว์กีบสัตว์กีบจะเป็นละองละมั่งพันธุ์ไทยแท้นะครับจะมีเนื้อทรายกวางป่านะครับที่เพาะเลี้ยงอยู่ที่เหลือก็จะเป็นสัตว์ป่าแก้ไขปัญหาก็เช่น หมีซึ่งที่นี่จะเป็นสัตว์ป่าที่โดดเด่นและเยอะที่สุดก็จะเป็นสัตว์หมีจะเป็นหมีหมาหมีควายซึ่งเรามีหมีควายในความดูแลกว่าร้อย ร้อย ร้อยหนึ่งตัวแล้วก็มีหมาอีกสิบเก้าตัวรวมแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัว
นอกจากนี้ทางสถานีได้ร่วมกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาชีโอน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดทำค่ายในการปลูกฝังจิตสำนึกและให้ความรู้ในด้านสัตว์ป่าแก่นักเรียนและเยาวชน ตลอดจนเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ สาธิต อบรม แนะนำทางด้านทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่อศึกษาการเพาะเลี้ยงและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์ป่าที่หายากใกล้สูญพันธุ์ สัตว์มีค่าทางเศรษฐกิจ และสัตว์ป่าเชิงอนุรักษ์ เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ โดยเฉพาะสัตว์ป่าขนาดใหญ่ เช่น หมี ซึ่งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุง เป็นสถานที่อุปการะเลี้ยงดูหมีที่จำนวนมากที่สุดในประเทศไทย ผู้สนใจสามารถเข้าชมได้ทุกวันโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และสามารถร่วมสมทบทุนดูแลช่วยเหลือสัตว์ป่า ตามโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่า ผ่านทางสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงได้โดยตรง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ทรงให้ความสำคัญกับผลอันจะเกิดแก่ทรัพยากรธรรมชาติ ป่า น้ำ ดิน ตลอดจนราษฎรเป็นที่ตั้ง ทั้งทรงให้ความสำคัญกับการดูแลชีวิตของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สภานิติบัญญัติตราพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้น เพื่อให้การสงวน อนุรักษ์ คุ้มครอง และบำรุงรักษาเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และเขตห้ามล่าสัตว์ป่า และการบริหารจัดการสัตว์ป่า ทรัพยากรธรรมชาติ ระบบนิเวศ และความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ดังกล่าว ให้เกิดประโยชน์อย่างสมดุลและยั่งยืน
ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชเนี่ยก็มีพระราชบัญญัติใหม่สองฉบับนะครับไม่ว่าพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับแล้วก็พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เช่นกันนะครับซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยก็รับรองสิทธิการอยู่อาศัยและทำกินของราษฎรที่อยู่ในป่าอนุรักษ์นะครับซึ่งเดิมไม่ไม่มีนะครับซึ่งเดิมอยู่กันอย่างผิดกฎหมายนะครับปัจจุบันเนี่ยก็รับรองสิทธิและก็ทำกินได้ก็ทำให้โครงการการพัฒนาต่างๆเนี่ยมันก็เป็นไปด้วยความสะดวกและถูกกฎหมายครับแต่ปัจจุบันเนี่ยพอบอกมีกฎหมายรองรับตรงนี้แล้วเนี่ยการที่จะหน่วยงานต่างๆจะเข้าไปพัฒนาไปช่วยให้เขาเนี่ยสามารถมีโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อชีวิตอยู่อย่างพอเพียงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นการตาม ตามรอยท่านเสด็จ พ่อเสด็จแม่นะครับตรงนี้ซึ่งมันก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยเขาดีขึ้นนะครับการมีจิตสำนึกในการที่จะร่วมกันรักษาป่าร่วมกันรักษาสัตว์ป่าที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นมากขึ้นนะครับ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศ์ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้อย่างต่อเนื่อง มิเพียงแต่คืนความอุดมสมบูรณ์ให้ผืนป่า แต่ยังช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างอาชีพ ให้ราษฎรมีความอยู่ดีกินดี ลดอัตราการล่าสัตว์ ตลอดจนช่วยชุบชีวิตสัตว์ป่า ให้กลับมามีชีวิตที่เป็นปกติสุข มีจำนวนประชากรสัตว์ป่าเพิ่มขึ้น ลดอัตราการสูญพันธุ์ เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ เติมเต็มระบบนิเวศ ให้เกิดความสมบูรณ์ ระหว่างธรรมชาติ คน และสัตว์ป่า อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข